พี่หญิงคะวันนี้อยากให้พี่หญิงมาป้ายยาไอเทมพลอยน่าช้อปติดตัวไว้หน่อย
ไอเทมพลอยน่าช้อปป้ายยายังไงอะ
ใช่ แต่เราจะมีคำถามแบบถามไวตอบไวหยิบปุ๊บตอบปั๊บเลย เป็นอันนี้เลย
มา การเรียน
เรื่องการเรียนค่ะ ใช้พลอยอะไรดี
การเรียนเนี่ยถ้าไอเทมพลอยน่าช้อปก็จะแนะนำเป็น amethyst เลยเป็นอันแรก เพราะ amethyst เนี่ยก็จะช่วยแบบเสริมเราสติผ่อนคลายไม่เครียดเนาะนอกจากเรามีสติมีปัญญาแล้วเนี่ยมันก็จะทำให้เราเรียนได้อย่างดีขึ้นเราก็ไม่เครียดด้วย
ได้ไป ปรับสมดุลชีวิต
ปรับสมดุลชีวิต อันเนี้ยมีอยู่อย่างเดียวเลยที่จะปรับสมดุลชีวิตที่แบบดีที่สุดปังที่สุดก็คือดาวนพเก้าของเรา ก็คือจะเป็นพลอยมงคลเก้าชนิดที่เสริมสิริมงคลสูงสุดเลย จะช่วยปรับฐานดวงของเรา แล้วก็ช่วยทำให้แบบทุกๆเรื่องในชีวิตเราค่อยๆดีขึ้นนะคะ การเงิน
การเงิน
ถ้าเรื่อง wealth นี่อันแรกก็ต้องเป็นเพทายก่อนเลย
เทค่ะ
เพทายเนี่ยเป็นพลอยที่ประกายคล้ายเพชรแล้วก็มีเรื่องของความร่ำรวยเข้ามาเสริมด้วย
ต่อค่ะ
เยอะนะเนี่ย การงาน การงานถ้าเป็นเรื่องการงานความสำเร็จต่างๆ จะเป็น white topaz แต่ว่าถ้าเป็นการงานที่แบบเจาะลึกลงไปอีกไม่ว่าจะเป็นแบบทำงานด้านครีเอทีฟความคิดสร้างสรรค์ก็อาจจะเป็นซิทรีนหรือว่าเรื่องการเจรจาติดต่อสื่อสารอาจจะเป็น blue topaz นะเหมือนกันนะ ความรักความรักมีหลาย
อันนี้คนต้องรอเยอะ
ความรักมีหลายพลอยเลยที่ช่วยได้ไม่ว่าจะเป็น rose quartz rhodolite garnet เอ่อ ruby หรือทับทิมเนาะก็จะเป็นความรักที่แตกต่างกันไปตามช่วงอายุตามวัย ความรักที่เป็นแบบมิตรภาพก็จะเป็น rose quartz เป็นความรักแบบรวมๆเลยนุ่มนวลมาก